คือว่าวันก่อนผมไปห้างมานะครับ แต่วันนั้นน่ะห้างไฟไหม้เว้ย พอผมจะหนีไปทางบันไดหนีไฟเท่านั้นแหละ บันไดแม่งหายไปเลยเว้ย โอ้โหโดนไฟไหม้หมดเลยเหรอ เปล่า บันไดหนีไฟ เฮ้ยเพื่อน ตอนนี้ที่เชียงใหม่เป็นยังไงบ้างวะ
เริ่มเย็นแล้ว
จริงดิทำไมที่ชลบุรีเพิ่งจะบ่ายสองเอง
กูหมายถึงอากาศไอสัตว์ เอาละนักเรียน ถ้าพระเจ้าตากไปกู้กรุงศรีจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมนักเรียน
เอ้า แล้วทำไมไม่กู้กสิกรนะฮะ มีเงินหนึ่งร้อยบาท ให้มึงยืมไปห้าสิบจะเหลือเท่าไหร่
เหลือห้าสิบดิ
ผิดเหลือหนึ่งร้อย
เอ้าทำไมอ่ะ
เพราะกูไม่ให้ยืม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มีเงินร้อยบาท ให้มึงยืมไปห้าสิบจะเหลือเท่าไหร่
เหลือหนึ่งร้อยเท่าเดิม
ผิดเหลือห้าสิบเพราะกูให้ยืม
แต่กูไม่เอา
เออ งั้นถูกทุยป้า กาแฟแก้วหนึ่งดิ
จ้า ได้แล้วจ้ะ
เฮ้ยป้า กาแฟอะไรเนี่ย ทั้งฝุ่นทั้งหยากไย่เกาะเต็มแก้วเลยเนี่ยเอ้ย
กาแฟโบราณจ้ะลูก
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อเช้าเว้ย เดินไปเปิดตู้เย็นกระเด็นเลยสัตว์
ทำไมวะ ไฟช็อตเหรอ
เจอผัก
สัก
โอ้ย เจ็บหัว
เอ้ย เป็นไร
ผมหยิก
คุณขับรถผิดกฎนะครับ
ผิดยังไงอะครับคุณตำรวจ
ขับเร็วเกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
แต่ผมยังขับไม่ถึงชั่วโมงเลยนะครับ
อ๋อ งั้นขอโทษด้วยครับ
ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร จะไปสมัครงานเว้ย นัดเขาไว้แปดโมง แต่ไปถึงนะเว้ย ต้องกลับมาเนี่ย
อ้าว ทำไมอ่ะ
ก็หน้าประตูอะแม่งเขียนว่าเลื่อนนะดิ พ่องง
วันนี้มีการแข่งขันด้วยนะเว้ย
เฮ้ย จริงดิ ไหนวะ ไม่เห็นมีไก่สักตัวเลย
ไก่พ่อ
กูไปซื้อสีทาบ้านมาใหม่เว้ย
เป็นไงมั่งอ่ะ
เจ๋งมากเลยเว้ย มาทำการบ้านด้วยตัวเอง
ฮะ อะไร
มันไม่ลอก
ลอกพอ
วันก่อนครับ
ทำไมครับ
ขับรถอยู่ดีๆ ยางแม่งรั่ว
ร้านปะยางข้างทางก็มีนี่ครับ
โอ้ย กูไม่รอหรอกปะยางเหี้ยอะไรยี่สิบสี่ชั่วโมง คือวันนี้ผมมีนิทานจะเล่าให้ฟังนะครับ โจะโจะ
จัดมา
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีต้นโออิชิเพียวริคุยูนิฟอิชิตัน อาศัยอยู่ในสวนแห่งหนึ่ง จบแล้ว
นิทานเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย
นิทานชาดก
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
อะไร
ก็ด่ามึงไง
อ๋อ ไอ้เสื้อ ไอ้กางเกง ไอ้กางเกงใน
อะไร
ก็ด่ามึงไง
ด่ายังไง
กูด่าเป็นชุด เมื่อวานครับ ไปหาสมุดที่ห้องอังกฤษ
แล้วไงต่อฮะ
อาจารย์ฝรั่งถามว่า What are you doing here?
แล้วมึงตอบเขาไปว่าไงวะ
ผมตอบไปว่า Ocean นะครับ
ฮะ อะไรของมึง
ก็ Ocean แปลว่ามหาสมุทรไง
ถ้าพ่อแม่มึงจมน้ำอยู่อ่ะ มึงช่วยได้คนเดียวอ่ะ มึงจะช่วยใคร
ช่วยแม่ดิ
ชัดเลย
ทำไมวะ
พ่อมึงตาย
ในที่สุดผมก็รู้แล้วว่าทำไมผมถึงอ้วน
ทำไมฮะ
เพราะผมใช้ซันซิลใช้แล้วผมมีน้ำหนักขึ้นในเจ็ดวัน วันก่อนครับ
ทำไมครับ
แฟนผมตอนอาบน้ำนี่ดูไม่ได้เลยครับ
ทำไมเหรอครับ หุ่นไม่ดีเหรอ
มาปิดประตูครับ สวัสดีครับช่าง วันนี้ผมเอาคอมมาเพิ่มแรมอะครับ
จะเพิ่มสักเท่าไหร่ดีครับ
เพิ่มจากแรมสิบเอ็ดค่ำเป็นแรมสิบห้าค่ำอะครับคิดเท่าไหร่ครับพี่
อือหือ
เพิ่มสฝามืดเลยนะครับเนี่ยทุย
ได้ยินว่ามึงเป็นลูกครึ่ง สัญชาติอะไรเหรอ
พ่อกูเป็นแขก
อืม แล้วแม่มึงไง
แม่กูเป็นเด็กเสิร์ฟ วันก่อนเว้ยกูเปิดตู้เสื้อผ้าไม่กล้าหยิบเสื้อเลยต้องยืนรอหน้าตู้ตั้งนาน
แปลกจังเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
กูเจอชุดนอนเลยไม่กล้าปลุกเกรงใจ
สัตว์
อาจารย์หนูครับผมมาสักยันต์ครับ
เออจะสักรูปอะไรดีล่ะ
รูปปลาผู้ชายครับ
หืมเป็นไงว่าปลาผู้ชาย
ก็ปลาคราฟไงครับ
มีแต่ปลาตีเนี่ยเอาไปแดกก่อนไหม
พ่อครับมีคนบอกว่าบ้านเรามีผีอ่ะ
เฮ้ยบีบีหรอกพ่ออยู่มาเป็นสิบปีไม่เคยเห็นเลย
ก็คนใช้มาบอกผมเมื่อตะกี้อะครับ
งั้นเก็บของเถอะลูกบ้านเราไม่มีคนใช้นะลูก
เมื่อวานนะครับไปธนาคารมากะว่าจะไปขอกู้เงินทำธุรกิจซะหน่อยเจอไล่ไปอาบแดดเฉยเลยครับ
ธนาคารที่ไหนครับเนี่ยแปลกมากเลยเนี่ย
ใช่ครับแปลกจริงอะไรจริงแม่งเขาบอกว่าต้องการคนค้ำอะครับกูงงเลยเนี่ย
นักเรียนนักเรียนคนไหนพูดภาษายุโรปได้บ้าง
โอ้ยสบายครับอาจารย์ผมเคยเรียนมาหลายภาษาอยู่
ไหนลองซักภาษาสิ
ถูกผิดถูกผิดถูกผิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาษาอะไรของเองเนี่ย
ภาษาเช็คครับ
อือหือมีภาษาอื่นอีกไหม
เปิดปิดเปิดปิดเปิดปิด
อันนี้ภาษาอะไร
ภาษาสวิสครับ
ดีมากมารับไปเต็มๆเลยนักเรียน
คะแนนเหรอครับตีนคุณนี่แหละ